นี่แหละมันก็เลยเข้าในหลักการที่ไม่ประมาทแบบโลกโลก แต่มีสติตั้งมั่นอยู่ในลมหายใจอยู่ในกายนี่ก็ เป็นไม่ผู้ประมาท ประมาทอันสูงสุดเลยนั่นก็คือประมาท ภพใหม่ชาติใหม่เลยเพราะว่าผู้ส่งจิตออกนอกนั่นคือเป็นผู้ประมาทอยู่ เปรียบเสมือนผู้ที่ตายแล้ว ถ้าเรารู้หลักแบบนี้นี่โอ้ยอาตมาก็เหมือนกันหรือ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือศรัทธาญาติโยมผู้ปฏิบัติอยู่ถ้ารู้อย่างนี้แล้วมันไม่มีใครอยากส่งจิตออกนอกหรอก พ่อคุณเป็นผู้ประมาท ประมาทไม่ใช่ประมาทธรรมดาด้วย ประมาทภพประมาทชาติเวียนว่ายตายเกิดอีกครั้งหนึ่งด้วย ผู้ส่งจิตออกนอก มันสำคัญมันอยู่ตรงนี้ มีสติอยู่ที่กายมีสติอยู่ที่ลมตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวละอดีตละอนาคต ธาตุขันธ์เขาก็คิดไป เป็นธรรมดา คำว่าธรรมดามันก็แฝงภพแฝงชาติอีกครั้งหนึ่ง วิญญาณไปตั้งที่อดีต กายแตกทำลายก็เป็นภพเป็นชาติแก่ชราอีกครั้งหนึ่งก็ตั้งอยู่ได้ ไปตั้งอยู่ในอนาคต กายแตกทำลายณขณะนั้น ก็เป็นภพเป็นชาติ แก่ชราเก็บตายทรมานพัดพรากอีกครั้งหนึ่ง วิญญาณไปตั้งอยู่สุขอยู่ทุกข์เขาก็ตั้งอยู่ได้ กายแตกทำลาย ก็เกิดแก่ชราเก็บตายอีกครั้งหนึ่ง จงเข้าใจแต่ว่านักปฏิบัติทั้งหลายเลย ให้รู้ว่าพ่อตัวเองนี่ เกิดมาเนี่ยเพื่ออะไรพระพุทธเจ้าเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่อมาหาหนทางแก้ตายให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าคุณไม่รู้ตัวนี้น่ะ คุณก็จะสเปะสปะไปแน่นอน จงเข้าใจเถิดว่าพระพุทธเจ้าเกิดมาเพื่อหาหนทางแก้ตายให้แก่สรรพสัตว์และตัวท่านเอง ด้วย หาพิสูจน์ให้เราเลยเราไม่ต้องไปค้นคว้า แค่เดินทางตามทางของท่าน ท่านมาทดท่านไปทดสอบให้เราแล้ว ก็เหมือนนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเอาภาษาง่ายๆก่อนเครื่องบินจะบินได้นี่ ระเบิดไปกี่ลำแล้ว วิ่งไปทดสอบตั้งแต่เอาจักรยานไปถีบติดปีกจนขึ้นมาบินได้ทุกวันนี้ ผู้มีเงินก็ซื้อมาขี่เลยประมาณเดียวกัน ทุกวันนี้พระพุทธเจ้าท่านก็เรียบเรียงมาให้เราแล้ว ไม่ต้องไปค้นคว้าอีกก็ได้ เดินตามทำให้แก้งทำให้เต็มรอบ ยังไงก็ไปถึงแน่นอน ตามหลักแห่งความเป็นจริงแล้ว นะ นี่มันเป็นอย่างนี้ บางทีท่านบอกว่าอันนี้ไม่ต้องทำนะลูกนะ เอาภาษาอาตมาก็แล้วกันพ่อไปทำมาให้แล้ว มันสุดโต่งเกินไปอย่าไปทำ และมันช้าด้วย ผู้ไม่ฟังก็เป็นยังไงล่ะก็เป็นตามที่ท่านบอก ก็เยอะที่ ไปเก็บเอาพระธรรม ตรงไปเก็บเอาช่วงที่ท่าน ปฏิบัติแต่ยังไม่เอาว่าผลมันท่านบอกว่าอย่าไปทำแบบนี้ อันนี้ก็พลาดไปเลยนี่ก็เวียนวนอยู่นั่นแหละ กว่าจะออกมาได้